ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะคะ ร่วมกับอำเภอกะปง จัดงานเทศกาลผลไม้และของดีหนุนท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลท่านาอำเภอกะปง นายบัญชาธนูอินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา กล่าวเปิดงานโครงการจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอกะปงจังหวัดพังงา พร้อมด้วยนายธรรมเนียมบำรุง นายอำเภอกะปง นายบำรุงปิยะนามวานิชนายกอบจ.พังงา ผู้นำท้องถิ่นท้องที่เกษตรกรผู้ประกอบการในพื้นที่และประชาชนเข้าร่วมค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาและอำเภอกะปงนะคะจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ผลไม้และผลิตภัณฑ์ของดีอำเภอกะปงให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น พร้อมทั้งเป็นการเปิดช่องทางการจำหน่ายผลผลิตให้กับเกษตรกร และผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆ รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ในช่วงกรีนซีซั่นค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ หก จนถึงวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ภายในงานเนี่ยมีการประกวดผลผลิตทุเรียนคุณภาพดีของอำเภอกะปง การประกวดผลผลิตมังคุดคุณภาพดีของอำเภอกะปง การแข่งขันกินข้าวเหนียวทุเรียนของดีอำเภอกะปง การแข่งขันทำเมนูอาหารจากทุเรียนซิกเนเจอร์พังงา การแข่งขันทำเมนูอาหารจากมังคุดซิกเนเจอร์พังงา พร้อมทั้งมีผลไม้สดๆจากสวนทั้งทุเรียนมังคุดเงาะและของกินพื้นเมืองผลิตภัณฑ์ของดีอำเภอกะปงไว้จำหน่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เลือกชิมเลือกช็อปเพลิดเพลินกับการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินโกไข่และการแสดงของนักเรียนและในวันนี้นะคะวันที่ แปด มิถุนายนก็เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานค่ะ